เขาฝากมาบอกคุณว่า สวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะ คลิปนี้นะคะหมอออมก็จะมาทำ Short Pick a Card นะคะ เป็นการเลือกไพ่สุ่มเลือกไพ่แบบสั้นๆ ไม่ยาวมากให้ทุกคนเลยนะคะ นึกถึงหน้าเขาค่ะ นึกถึงหน้าเขาให้ชัดๆ ถ้ามีมากกว่า1คนก็ไปติ๊กเอาว่ากองไหนของใครนะ นึกถึงหน้าเขาให้ชัดๆแล้วเลือกค่ะ กอง1กอง2กอง3อ่ะออมจะให้เวลาเลือกแป๊บหนึ่งนะคะ5วิ เริ่มค่ะ หวังว่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่กองที่1ก่อนนะคะ กองนี้นะ ดูนะคะว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ชึบ เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง แปลว่าอะไร เขามีแฟนอยู่แล้ว เขางานยุ่งหรืออะไรนะ เขาบอกว่าเขาไปจากคุณเมื่อเห็นคุณกับใครบางคน เขาบอกว่าเขาไปจากคุณเมื่อเห็นคุณกับใครบางคน นะคะ เขาเข้าใจอะไรคุณผิดไหม แล้วเขาบอกว่าเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนน่ะ เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณนะคะ ต่อให้เขาจะบอกว่าเขาไปจากคุณเพราะว่าเห็นคุณกับคนอื่น แต่เขาก็แอบหวังว่าเวลามีอะไรดีๆ ก็อยากจะแชร์ อยากจะบอก อยากจะเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง แต่เขาโทษคุณ แสดงว่าเป็นไปได้ว่าที่เขาบอกว่าเนี่ย ฉันไปจากกองที่1อ่ะ ก็เพราะว่าฉันเห็นกองที่1กับใครก็ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะรู้ตัวว่าเขาแอบโทษคุณนะทั้งที่เขาแบบก็มีส่วนผิดในเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใต้สำรับบอกว่าเขารอสัญญาณจากคุณนะ สงสัยโดดเด่นเคสแบบนิ่งเงียบห่างหรืออะไรสักอย่างอ่ะ นะคะ เขาอาจจะแบบปิดกั้น มีการแบบแอบย่องเงียบไปจากคุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะ แต่ว่าต่อให้เขาบอกว่าเขาไปจากคุณเพราะเห็นคุณกับใครบางคน แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองนะ แต่เขาแอบโทษคุณนะคะ เพื่อนๆกองที่1ให้รู้ไว้เลยว่าเขากำลังรอสัญญาณจากคุณอยู่นะคะ ถ้ามีการบล็อกปิดกั้นเงียบคุยน้อยนะ ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2กองนี้นะคะ เพื่อนๆที่เลือกกอง2มาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆ เขาฝากมาบอกเพื่อนๆกองที่2ว่า เขาบอกว่าถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วนะ เขาอยากให้เพื่อนๆชาวกอง2เนี่ยพิสูจน์ตัวเองบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าคุณไปทำให้หัวใจเขาแบบฟูฟ่องล่องลอย ไปเติมเต็มใจเขามากๆเลยนะ คุณทำให้เขาหัวใจฟูนะคะ เติมเต็มหัวใจ แต่บางครั้งเขาก็สงสัยเหมือนกันนะว่าคุณแคร์เขาไหมนะ บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจไม่แน่ใจหรือสงสัย เอ๊ะ แล้วจริงๆชาวกองสองแคร์เขาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วเขาบอกเขากลัวด้วยนะ เขากลัว เขาบอกเขากลัว กลัวอะไร กลัวคุณไม่รักหรือเปล่า เพราะว่าเขาอยากให้คุณรักเขานะ love me อ่ะ เขาบอกว่าอยากให้คุณรักเขา แสดงว่าเขากลัวคุณไม่รักนะ ออมว่า ใต้สำรับเขาบอกว่าเขาตกหลุมรักคุณนะ กองสอง กลัวคุณไม่รัก แสดงว่าเพื่อนกอง2ต้องมีภาวะเย็นชาหมางเมิน ไม่สนไม่แคร์อะไรหรือเปล่า นะคะ แสดงว่าคุณต้องไปเติมเต็มหัวใจของเขามากๆเลยเขาถึงได้กลัวคุณไม่รักขนาดเนี้ย แล้วถ้าคุณจะไม่สนไม่แคร์เขานี่เขาดูซีเรียสเลยนะ อ่ะต่อไปนะคะ move on ไปที่เพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะกองพี่หมีนะคะ อ่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่3มา เขาฝากมาบอกเพื่อนๆกองที่3ว่า ก็ชอบอยู่นะ ก็ชอบอยู่นะจะว่าไม่ชอบก็ไม่ใช่ก็ชอบอยู่นะ เขาคิดถึงคุณมากเลยนะจ้ะ อุ๊ยรักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ friend zone หรือว่าแอบรักแอบชอบก็ได้นะ ทั้งชอบทั้งรักนะรู้สึกกับคุณเยอะแน่เลยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อคุณไปนะคะฉันจะติดต่อคุณไปเร็วๆนี้นะอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะทักหาชาวเพื่อนๆกองที่3นะคะ เขาบอกเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เอาชาวกอง3ออกจากหัวไม่ได้จริงๆเอ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าขอโทษนะยังไม่ใช่ แสดงว่าอะไรแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ friend zone แอบรักแอบชอบหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกับคุณไหมเขาบอกว่าขอโทษนะเธออาจจะยังไม่ใช่หรอก แต่ก็รู้สึกกับเธออยู่อ่ะแล้วก็เขาก็จะติดต่อคุณไปอยู่แหละ นะคะเพราะอะไรเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ต่อให้เขาจะบอกว่าขอโทษนะเธออาจจะยังไม่ใช่สเปคไม่ใช่คนที่เหมาะหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่เธอเข้าไปอยู่ แต่คุณอะเข้าไปอยู่ในหัวเขาแล้วเรียบร้อย <laughs> เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะอ่ะคลิปนี้ก็จะมาเร็วไปเร็วแบบสั้นๆขำๆสนุกๆไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะนะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆกองนะคะสุขสมหวังในความรักนะคะแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้ด้วยนะคะก็วันนี้ลาไปแล้วนะคะหมอออมเองบ๊ายบายค่ะ